ช่างชาติจะบวชแล้ว บอกไปนำแน่ นี่บ่
อันนี้ปล่อยให้เป็นกระสือ นี่กระสือตัดผมแล้ว ในรอบ 1 ปี จัดเองค่ะ ไม่ต้องพึ่งช่าง ทรงชิวๆ ทรงที่เราสบายหัว ไม่จำเป็นต้องพึ่งช่าง
โอ้โห
เอาฝั่งนู้นออกก่อนแล้วค่อยมาเล็ม เออ ตัดออกให้หมดก่อนแล้วค่อยมาเล็มทีหลัง ไม่งั้นมันจะไม่เท่ากัน
นี่ผมยาววะ
ทุ่งสเปรย์
ถอด
เพราะว่าเครื่องนานแล้ว เริ่มจะไม่คมแล้ว